ตัวงีเองพี่น้องมานี่นี่หลายๆช่องหอใช้ตัวช่วยนี่ตัวช่วยนี่ตัวช่วยตัวช่วยวยนี่ใบตองยายพรเก็บมาให้นี่คุณเห็ดมื่ทาเอาได้หนานาดำเกินเอเมึงเลยน้ำมใจะายคไปยังไทย ขึ้นยากดังขึ้นยากดังผู้บาวร้ายเลือแลายลงปับผู้บาวร้ายเลอเลยคนลูกไปยดายลงได้พวก่อนชิบเรงเงินชิบูเรงเงินนก่อนคันทีมูฮนาปับนี่ชิบูเรงเงินก็ไม่พวก่อนก็เลยทาาแต่มือก่ออยางน้อยทำงานให้ใคยได้ก็จะหาปจี้จังควเอาพวนี่ซ้ำซ้ำหงแล้วเก่ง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 เกได้แล้วจ้ะ จะเซื้อทำคายได้แน่นอนรวยรยนะวยแบบนี้รวยรวยจริงๆลาง่ลางเหลืองานมากนี่แล้วลังเหลืองานห่ขอขัดตุม่มกินเองเป็นชื่อมูโบว่ายได้แพงน,ะนี่ตัวสวยของเรานะจ๊ะตัวสวยของเรานี่นูนนยนิมหวานมันเห็ดอีหยังฮะตัวสวยบ่ ตัวช่วยน้อยปุ๊บปุ๊ปุมม๊มันมาแล้ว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 อีสังกินแล้ว,ลวโหเ๋าตู้มกินดีองนี่นะขยัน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 จริงจริงเอ้ยตันดินเอาหมกเผา,าแล้วมันน้ำหมกเผาวเพิ่งหมกเผาเราเม<ป>ื่อตะนีแล้วเขาบึงฮันเออแล้วกเชื้อของเขาหมกผาหมูทิมฮะนะคอยเห็นอยู่ตู้มประธานปอก ล้วก็ฉลาดะแล้วจ well, we well, yeah, ีโ yeah, น่ค yeah, ุณ yeah. จ yeah, ีโ yeah. น yeah. yeah. mm. ่ก็นี่จะไปเลยอันน oh, ี้เราไปซื้อเราบอกแต่เราซื้อเออพลาญลมญฮานอารวาสอีกแล้วนี่อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดถอดปลอดภัยก่อนบ่ายเด็กหน่อยจุนเอาเลรียญเอาอยากเลรียญก็เอาไป็นได้ฮะเหรียนโลด ฮะเลนโอ้โหเห็ดเป็นเขาม่ให้นิโนแน่เออเดี๋ยวเขาเองผมอะไรผมอะไรผมอะไรมาได้สิบึงต้นแล้วเด้อเออดีกว่ามันเนาะยาวมันเอาไรอย่างเงี้ยเออเอามาดีกว่านี้เดี๋ยวมาเบิ่งต้นแล้วบ้านะดังไอีช่างดังไผ บ,บันทึกลายดังไผ่เ,เดี๋ยวมาเจอกันขีอ่านต้นเห็ดแล้วต้นเห็ดแล้วนี่สนเสร็จแล้วได้ชนีเขาก็าไหวหนึ่งตัวนะล้างไผ่นี่นทำสเสร็จแล้วก็บทำสเสร็จแล้วก็ประมาณนี้กินได้กินได้กินได้นะ lập luôn xe